สวัสด
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ีน้อง
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อน
มาพบกับช่องน้องอั๋นคือเก่ามื้อนี้เราสิพากันมาเด็ด แฟนชิปมอ
แฟนชิปมอ
ยังอยู่ปากเซคือเก่าเนาะ เพราะว่าเราสิท่าเบิ่งคอนเสิร์ตอีกมื้อสุดท้าย
แม่นพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตสองมื้อเนาะพี่น้องยี่สิบสี่
เราสิได้กลับ
ยี่สิบห้า เมื่อคืนนี้เราก็ได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตมาเนาะพี่น้อง คืนนี้ก็ม่วนม่วนคอนเสิร์ต
เสียงสุด
เดี๋ยวเราสิ ไปดินแฟนชิปมอเนาะพี่น้อง และ
ถ่ายคลิป
เรามาบังเอิญ
บังเอิญ บังเอิญมาเจอกันมาเบิ่งหมอไผ่
บังเอิญมาเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
บังเอิญมาเจอ
บังเอิญเอ๊ะเลิกอยู่นะ
ปีใหม่กับพี่จอห์นนี่แล้วก็อาก้อยเนาะ
กำลังมาแต่เที่ยวตาดเยือก
มาแต่ไส
เป็นบอก
เออกำลัง
เจอตาดเยื้อง
ไปตาดคู่เลยกลับมา
เออแวะตาดเยือก
ไปนอนอยู่ในส่งบาย
บ่นอนอยู่
นอนอยู่ไส
ห้องพักแถวๆนั้นแหละบ้านพัก
คือว่าไปนอนทงไว้
ว่าสิไปนอนทงไว้แหละ
ไกล
เอ้ยบ่แม่นทงไว้
มันมันห่าง
นอนที่เราบ่ได้นอนว่าหั้นนะ
อ๋อ ทงไว้รีสอร์ท
บ่ท่าแตง
อ๋อบ่ได้ไป
มันไกลเนาะ
เออมันไกลโพด
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปดิน จักสิมีหยังแฟนชิปมอ
ไปร้องเพลงคาราโอเกะ
จักสิขึ้นไปเฮ็ดหยัง
เป็นร้องเพลง
ไป
ไปร้องเพลงบ่
เออ
ทำได้อยู่ทำได้อยู่ ไป
<laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเทิงเนาะพี่น้อง ขึ้นไป ดินอยู่แฟนชิป
คนจะมาไปใส่อะไร ทำเลยค่ะ
เสียงก็อาจจะดังแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า อยู่แฟนชิปมันเสียงนั่นเสียงนี่เนาะ เสียงเครื่องดินอิหยังนี่เดี๋ยวเราสิขึ้นไป เทิงก่อนขึ้นไปดิน ขึ้นไปย่างดินเนาะ ไป
ไปห้องเพลงจ้ะ ไปบ่ไปด้วยกันบ่
ไปห้องเพลงบ่
ร้องเก่งกัน
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปย่างดินเทิงพี่น้องจักสิไป ดินหยัง โอ้พี่น้อง แฟนชิปมอ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในเมืองปากเซแหละพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้ ເຂົ້າໄປຫາຮ້ອງເພງເນາະ บ่มีบ่มีแนวเฮ็ด
ต่อยมวยเบิ่ง
<laughs> พี่จอนนี่ต่อยได้เท่าไรเด
ต่อย เบิ่งว่า
แห้งๆเด้อ เอาจาก โอ้ยพี่จอน เออเจ้าครับกับพี่จอนนี่ไผสิได้หลายกว่ากันวะ โอ้เก้าพัน น้อยๆอย่ายอม เอาเก้าพันหนึ่งร้อย อ๋อถือ
ถึงบ่เก้าพันบ่ถึงซ้ำ
แปดพัน
แปดพันเก้า ของอันโต
มามาขอจะส่งอ๋อถือ ปีใหม่ไว้ส่ง อ่าถือถือ
เอาเรียนสอดใจกัน
มันจะได้เท่าไหร่
หายไปเลยเก้าพัน แปดพันแปด
แปดพันหกแปดพันหก
แปดพันแปด
แปดพันแปด
อ๋อกูสิสั่นอีกบาทหนึ่ง ก่อนจะนี่ อันหนึ่งหรือไข่ซอง
<laughs> เอา แปดพันเก้า บ่ได้เก้าพันเจ้า
ไอ้บาทหนึ่ง บาทที่สองเขาอยาก
โอ้ยมัน มันถือว่าเต็มอันนี้มึงหนึ่งนี่
เอาหวานแก่มือก่อน
ไอพี่เรา ได้ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอกหาสิบ โอ้สามพัน เบิดแล้วได้สองบาท
ร้อนแล้วทุกแล้ว
<laughs> มาหลิ้น เครื่องหลิ้นยวน โอ้ โอ้ย เราสิมากินอาหารญี่ปุ่น
ลองเบิ่งเนาะเปลี่ยนรสชาติ
ซูชิโอ้อิหยังตัวนั้น เราคือบ่กินแนวนั้นวะ
ปลาอิหยังตัว
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน <laughs> เรามันบ่
แซลมอนมันเป็นยังไงเออเอาตัวนี้
เรามันบ่เหมาะกับซูชิปานใดเรามันเหมาะกับแจ่ว แต่มื้อนี้เราสิมาแหวกแนว
เออแต่สิลองชิมเบิ่ง
<laughs> มาชิมเบิ่ง
ไป ครบสองครับไป พอเนาะ
โอ้ยแต่ก็สิเอาตัวปูอัดตัวนี้บ่เป็นตากินเอานี่แหละเอาเพิ่มนี่แหละ
เอาตัวนี้บ่ กูอ่านตัวนี้
เออ คำเท่าใด
ทำกับซีพัน
เออไปนั่งกินอยู่
ไอ้คำหนึ่ง
เอาอีกคำหนึ่งวะ จะเอาแล้วบ่ตัวนี้
ตัวนี้อิหยังนี่ เรื่องนี้เอาบ่
<laughs>
สามสี่พัน สามสี่เนี่ยแปดก้อนสามสิบ
โอ้ยหาสิว่าสินั่งกินอยู่นี่ บ่ให้อ้ายเลาใส่ลงให้ กินอยู่ไส
นั่งขังเช้า
ไปไป ได้แล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปหาบ่อนนั่งกิน ใครใคร รีวิว ความแซ่บมัน
รีวิว เขาเจ้าดังแน่นี่อยู่นี่
เจ้าดังวะ ว้าวว้าวพี่น้องเอ้ย
เขากินจั่งใดล่ะ
หืม ตกว่ะ
ตกเลย
อ่ะกินเอาอันเดียวนี่ เดี๋ยวสิหยอดใส่เบิดได้เฮ้ย
เขาใส่นี่ น้ำปลาบ่นี่
จักอิหยังแหละ
ลองชิมมันก่อนเนาะเดี๋ยวได้ชิมมันก่อนเนาะ
อืมหยอดได้ก็สิมึงก่อนติ
ขอชิมตัวนี้ก่อนซะ ชิมมันก็สโต
<laughs>
อืมน้ำปลา
มันสิบ่เค็มบ่โตบ่คันว่าน้ำปลา แซ่บอยู่บ่ <laughs> เบิ่งแต่หน้าเบิ่งแต่หน้าก็รู้เลย
แซ่บอยู่เลยแหละ
แซ่บบ่
มันตัวนี้โอ้แซ่บอยู่ว่ะเป็นน้ำอยากกินข้าวบ่ เอาตัวนี้มา สาหร่าย อืม แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม เอามา
เบิ่งข้อยสิชิมเบิ่ง บ่บ่กินแซลมอนกินแต่ปูอัด น้ำปลาบ่นี่
บ่แม่นน้ำปลาน้ำรอง แบบน้ำมัน สิอยากหากบ่จักเนาะ <laughs> คันอยากหากมาปลาให้กู
แซ่บอยู่
แม่นำข้อยอยากกินข้าวข้อยได้สั่งมา
บ่อยากหากหรอก แซ่บข้อยบ่หยำมัน
มันบ่หยังมัน
พี่น้องตอนนี้เรา กลับมาห้องแล้วเนาะ หลังจากที่หลิ้นอยู่แฟนชิปก็แยก บ่บ่ทันอันนี้ดอกพี่น้องปีใหม่บ่ทันเมือน้องอั๋นกับน้อยน้อยมาก่อนเลยบ่ได้ถ่ายหั้นนะ ตอนที่แยกกันเพราะว่าฟ้าวมาหาอาบน้ำพี่น้องว่าสิไปคอนเสิร์ตมื้อแลงนี่แหละ สิไปไวแหน่เพราะว่าอยากไปเบิ่งศิลปินลาวเนาะศิลปินลาว เขาเจ้าขึ้นไวหั้นนะพี่น้อง ขึ้นหลิ้นไว เอาละพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมจนจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย